อยู่ไสล่ะวิว
ต้นไม้ประจำชาติ
โอ้ บวชพร้อม บวชต้นไม้พร้อม เป็นหยังล่ะอาจารย์ <laughs> นี่ทำท่าสิแล่นอยู่เลย <laughs> สิแล่นวิดอยู่อะ
ขึ้นอยู่บ่
มันขึ้นหยัง นี่ขึ้นนี่ล่ะ เนินนี่ล่ะ
เอาหันทหารมาปลูกต้นไม้
ทหารมาปลูกต้นไม้
เขาปลูกน้ำเพิ่น
นั่นเด้ ห้องน้ำมันน่ะ มีศาลาอยู่นะ ศาลาซื่อๆ บ่มีดอกห้องน้ำ ไปอยู่บ่ ฮะ กิโลหนึ่งพุ้นนะ ก็เขาเขียนอยู่ว่าทางชมวิว 1 กิโล <coughs> เส้นทางเดินป่า เขาอีโต้ครับท่านผู้ชม ฮะ เออ เขามากับแฟนเขาอาสา